สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาชมบ้านลุงแก้วไม้เก่าต่อกันเนาะจ้าเนาะ หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายแล้วจ้าที่ได้พาชม หลังโมเดิร์นยกสูงที่ช่างกำลังยก ยังบ่สามารถขึ้นได้เนาะช่างกำลังติดตั้งยังบ่มีบันได เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาชมตอน ทางร้านติดตั้งเสร็จแล้วขึ้นชมได้แล้วเนาะ คลิปนี้ก็มาชมบ้านหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายของบ้านลุงแก้วที่มีโชว์อยู่ตอนนี้ เป็นบ้านขนาด6 คูณ 6 เมตร มี2ห้องนอน มีระเบียงพร้อมม่านนั่ง มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลังจ้า ไม้ที่ทางร้านนำมาใช้ก็เป็นบ้านไม้เก่า รับซื้อบ้านไม้เก่ามารวบรวมไว้เนาะ เน้นไม้แดง ไม้เต็งหรือว่าไม้จิกบ้านเฮานี่ล่ะ ไม้ลัง ไม้ประดู่ กับเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ ไม้เนื้อแข็งนี่แห้งเก่าแห้งแข็งแรงจ้า เนื้อมันแข็ง การวางบ้านน็อกดาวน์ก็วางบนพื้นปูนแบบนี้ล่ะจ้า บ้านทรงเตี้ยนี่ทางร้านบ่มีเหล็กฉากยึดพื้นให้เนาะ ส่วนทรงสูงนี่มีให้จ้า ราคาของบ้านหลังนี้ตามที่ทางร้านแจ้งมาเนาะ ราคาสอบถามไว้ตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเนาะ ก็อยู่ในราคา 380,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรี การจัดส่งทางร้านก็ส่งทั่วไทยยกเว้น3ชายแดนภาคใต้ ส่งใน100กิโลเมตรแรก ใกล้เคียงหรืออื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงจ้า จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่าเนาะ จะได้ต่อรองแล้วก็แจ้งที่อยู่การจัดส่ง ส่งหม้องใดแน่ เสาทั้งเบิดก็มีเสา9ต้นจ้า บ้านหลังนี้ อาจจะได้ชมแบบ ใกล้ชิดนิดนึงเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าติดกำแพงกับมีรถ ของทางร้านจอดอยู่ เพราะว่าเพิ่งเอาบ้านมาติดตั้ง หลังนี้ละจ้า สิพาท่านผู้ชมมาชมเนาะ มีท่านผู้ชมเห็นแวบๆก็เลยบอกว่าถ่ายหลังนี้ให้เบิ่งแหน่ ตอนนี้ยังถ่ายบ่ได้จ้า เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพาขึ้นไปชม คลิปนี้ก็มาเบิ่งหลังนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ขึ้นไปชมบนโตบ้านกันเลยจ้า บันไดก็มี3ขั้นคือเก่าเนาะ ไม้แดงดีดี เป็นไม้แดงเนาะจ้าเนาะ สำหรับไม้อันใดที่ทาแล้วออกแดงๆ ซ้ายมือก็แบ่งเป็นห้องนอน2ห้องเรียงกัน ขวามือก็เป็นระเบียงพร้อมม้านั่งเนาะ กับพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายสำหรับท่านผู้ชมท่านใด บ่มักบ้านมีห้องน้ำภายในตัวบ้านก็หลังนี้ก็เหมาะอีกหลังหนึ่งจ้า หรือว่าอยากสั่งมีห้องน้ำก็สั่งได้คือกัน มีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาว่าบ้านลุงแก้วทรงนี้ทรงนั้นยกสูงได้บ่อยากได้สูง2เมตร สั่งทางร้านเฮ็ดได้คือกันจ้า เสาไม้หรือเสาปูนก็ สั่งได้ เพราะว่าท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาล่าสุดเนาะ ต่อไปก็ไปชมห้องนอนห้องที่ 1 ติดบันไดจ้าสำหรับห้องนี้ ประตูทางร้านก็ออกแบบคือกันเนาะจ้าเนาะ เกือบทุกหลังเลยจ้าทางร้านออกแบบสไลด์ ไปฝั่งเดียว สไลด์เปิดไปฝั่งเดียว หน้าต่างก็ออกแบบคือกันกับประตูเลยจ้า ภายในก็เป็นฝ้าหลุม ฝ้าไม้ ผนังยังบ่ได้บุจ้า แต่ว่าสั่งทางร้านบุได้ อยากบุผนังเป็นแบบใดก็สั่งได้จ้า บ้านแต่ละหลังนี่สามารถติดแอร์ได้เนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดซื้อไปแล้วอยากติดแอร์ก็ติดได้ อยากบุผนังเพื่อ รักษาความเย็นให้ดีขึ้นก็บุได้จ้า แล้วก็ติดแอร์ การบุผนังก็เพิ่มความสวยงามของบ้านเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ดูดีขึ้น บ่ได้บุก็งามไปอีกแบบนึง ถัดมาก็เป็นห้องนอนห้องที่ 2 จ้า ขนาดเท่ากันเนาะทั้งสองห้อง สายไฟก็เดินสายไฟหย่อนสายไฟไว้ให้ตามจุดต่างๆเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าต้องเอาไปติดตั้งหม้อไฟเอง แล้วก็หลอดไฟเองจ้า ทางร้านบ่ได้เฮ็ดให้เนาะ แต่ว่าถ้าอยากให้ทางร้านเฮ็ดให้ก็สั่งทางร้านเพิ่มเติมได้จ้า แต่ว่าราคาก็ต่อรองคุยกับทางร้านอีกเทื่อนึงเนาะ นี่ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ ลุงแก้วเฮ็ดออกมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหากันเนาะจ้าเนาะ ทางช่องก็มีหน้าที่ พาท่านผู้ชมมาชมแบบบ้านของทางร้าน มีแบบใดแน่ เฮ็ดหลังใดขึ้นมาใหม่แน่ อัปเดตข้อมูลล่าสุดให้ท่านผู้ชมได้ทราบได้รู้กันเนาะ เพื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจบ้านใหม่อยากได้ ต้องเตรียมอีหยังแน่ ราคาประมาณเท่าใด ต้องเตรียมเงินเท่าใดประมาณเนาะ อาจจะได้เพิ่มเงินนิดหน่อย หรือว่าเงินเหลือก็ขึ้นอยู่กับแบบบ้านหรือไม้ ของบ้านหลังนั้น สรุปบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านขนาด6คูณ6เมตร มี2ห้องนอน มี1ระเบียงใหญ่พร้อมม้านั่ง มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลัง เป็นบ้านทรงเตี้ยเสาเก้าต้น อยู่ในราคา 380,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรี สามารถต่อรองราคากับทางร้านได้จ้า ในส่วนของราคาบ้านนี่ก็บ่คงที่เนาะ หรือว่าค่าจัดส่งก็บ่คงที่ก็แนะนำคุยกับทางร้านก่อนจะสั่งซื้อเนาะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมล่าสุดอีกเทื่อนึง อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางช่องนำมาฝากคร่าวๆจ้า สำหรับคลิปหน้าสิเป็นบ้านหลังใดอย่าลืมติดตามชมกันด้วยจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องของเฮา ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขร่ำๆรวยๆจ้า